อยู่กับผมในช่องโนโนทีวีนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมพังโลกอีกเช่นเคยนะครับผมจากคลิปก่อนที่แล้วนะครับผมนอกจากพังเมืองไปแล้วเราก็มา ทั้งโลกสลายบ้างนะครับตอนนี้คนที่อยู่ในโลก 7,788 คนนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครตายนะครับวันนี้เราก็จะมาทำให้คนตายกันนะครับผม คนตายแค่7คน เท่านี้ไป โอ้โหคนตายตั้งเยอะ คนตายอะไรมันจะตายขนาดนั้น ไม่จะไม่คนตายเลยครับ อันนี้นะครับ อุกกาบาตตก ถ้าเราอันนี้ซ้ำล่ะ เราจะทำให้ โลกเป็นรูเลยนะครับ โลกจงเป็นรูโลกจงเป็นรู เดี๋ยว เป็นรูเลย ให้มันเป็นรู ให้โลกเป็นรูทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอยู่ประเทศไหนเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับว่าขออย่าให้ตกที่ประเทศเราเถิด นะครับผมจะทำให้รูทะลุ นี่ไงประเทศไทยกูว่าแล้ว เดี๋ยวมันโดน ที่อ่าวไทยชัดๆเฮ้ยเดี๋ยวจะลาวาใช่ไหมวะ ใส่ลูกกระสุนลงไป โคตรลึกเลยนะครับเนี่ย เราต้องทำให้มันเป็นรู โอ้ นี่ เอาลงไป จะบอกนะว่ามันอาจจะเกิดเป็นรูนึง นี่ใส่เยอะๆว่ามันจะเป็นยังไง ตุ้ม มีคนตายตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โห ยังไม่พออีก ยังไม่พออีก แค่เชิญ คนที่อยู่ลาวามันจะตายได้ยังไงวะมันต้องตาย ที่ลาวาแต่นานแล้วเฮ้ยเป็นรูละ จะเอาอันนี้มาชนกัน ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม คนไม่เหลือกี่คนเลยครับตอนนี้คนตายหมดแล้ว ประเทศไทยเราก็โดนพังอะครับผม เดี๋ยวขอเอาโลกใหม่นะครับผม โอเคตอนนี้นะครับเราเอาใหม่แล้วนะครับผม นอกจากประเทศเราตก เฮ้ย มันโดนประเทศไทยเหรอเนี่ย โอ้ my god ลองเอา ทะเลทรายดูดิ ตุ้มตุ้มตุ้ม คนตาย105คนแล้วนะครับผม โอ้โหอันนี้โคตรเยอะ เดี๋ยวใครเอาอันนี้มาใส่วะ รับรองคนตายหมดโลก คนตายหมดทั้งโลกแน่ โอ้เหลือครึ่งโลกเฮ้ยวัด กลายเป็นโลกแบบนี้เลย กลายเป็นอะไรวะทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่ามันกลายเป็นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมว่ามันเหมือน มันเหมือนโลกใส่หมวกมากกว่านะครับทุกคน เราเอา UFO ดิ เฮ้ย UFO ถูกเผาไหม้ โอ้โหไม่เห็นจะมีคนตายเลยครับ ถ้าเราเอาใส่ตรงนี้ตรงหิมะเนี่ย ว่าหิมะมันจะเป็นอะไรไหม ฮะ แค่หิมะก็ไม่เหลือแล้วเหรอ ฮะ แค่หิมะก็ไม่เหลือแล้วเหรอ ผมจะเอาซ้ำทุกอัน โอ้โหยิ่งเยอะยิ่ง เดี๋ยว ผมสงสัยว่าถ้าเราเอาอันนี้แล้วเอาอันนี้ลงไป ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยว What the heck What the ตอนโลกกลายเป็นครึ่งรูแล้ว ซุปเปอร์ไซย่า เราจะพังโลกให้หมดนะครับเนี่ย นี่เราต้องพังโลกให้มัน ไม่ให้เหลือเลยสักชิ้นเดียว โอ้โหผู้ตายเหลือศูนย์เลย ไม่ใช่ดิโอ้ Oh my god Oh my god My god My god Oh my god ต้องพัง ซะแล้ว แล้วอีกไม่กี่อันก็ เสร็จแล้วการต่อสู้โลก นี่ไงนี่ไงยังเหลืออยู่ จะไม่ให้ลงเหลือเลย โอ้ Oh my god ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ ผมจะไม่เอาให้เหลือเลย เอามันถอยลงก่อนไม่ได้เหรอ นี่ไง อ้าวโลกหายเกลี้ยงเลย โลกใหม่ดิ คราวนี้โลกเทคโนโลยี เอาโฆษณานะครับผมขออนุญาตแป๊บ โอเคมาแล้วนะครับอันนี้เป็นคือโลกเหล็ก จะขอหาโลกที่มีคนเยอะๆก่อน อันนี้คนไม่มีคนเลย ในดาวนี้ก็ไม่มีคนในอันนี้ก็ไม่มีคน โอ้นี่อันนี้มีคนตั้งเยอะตั้งแยะ 13,172 คนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว โลกอะไรวะเนี่ย เสียชีวิตตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยวทำไมมันเสียชีวิตเยอะ เดี๋ยวงงเลย โอเคนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าทุกคนอยากให้ ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย8 นาทีเองนะ กดติดตามด้วยล่ะ